บี ป้าย ทำไมถ่ายยังไม่เสร็จอีก
ก็ถ่ายไงพี่อ่ะพี่นนท์ชี้ซิบนนั้นบนนั้นมีรูปอะไรบ้างเอ่ย
บี เอ็ม บี เอ็ม เบนซ์
อืม อันหน้าต่อไปมีรุ่นอะไรบ้างครับ
บี เอ็ม ป้ายแดงสีขาว
อืม
เบาะสีเบาะสีแดงด้วย
อืม
เบาะสีแดง นี่รถเหมือนกัน เปิด อันนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเปิด
หน้านี้มีรถยี่ห้ออะไรบ้างครับ
เล็กซัส
และคันสีขาวยี่ห้ออะไรครับอีกคันหนึ่ง
ไม่รู้ ไม่รู้ยี่ห้อ
อ่ะบนเนี้ยหน้านี้มีอะไรบ้างพวงมาลัยยี่ห้ออะไรบ้าง
อันนี้ไม่รู้ยี่ห้อ
อ่า แล้วอันถัดไปอะครับ
Lexus Lexus อันนี้ Lexus
ครับ Lexus
อันนี้ Ford อันนี้ บี เอ็ม
โอโอเค อ่ะบายบายอย่าย้ายหน่อยสิ พี่นนท์
ทำไมถึงไม่บายอ่ะ
นี่ส่งเดี๋ยวส่งไปให้คุณยายดู นนท์ทำอะไรอยู่ครับ
ดูรถอยู่ครับ
โอเค คิดถึงคุณยายไหม
คิดถึง
โอเคหันมาดิหันมาดิหันหน้ามาแล้วบอกคิดถึงคุณยายครับ
คิดถึงยายครับ
ช้าๆดิ
คิดถึงยายครับ
เยี่ยมมาก